สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับอิมพี่ขยี้ใจรถใหม่ป้ายแดงอีซูซุค่ะ วันนี้นะคะบิ่มอยู่กับรุ่น Mu-X The Phantom นะคะ รุ่นพิเศษ สีเทา Eye Line Opaque หรือที่ทุกท่านรู้จักกันดีว่าเป็นสีเทาแลมโบนะคะ วันนี้น้องมีรูปร่างหน้าตายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คันนี้ก็พร้อมเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ เช้านี้แบบว่าบรรยากาศดีๆเลยนะคะ ด้านหน้าน้องก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ไฟ Bi-แอล อี ดี ค่ะนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่ให้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะสำหรับตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะทุกท่าน รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ สีดำเงาเงาหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษที่ทำมาเอาใจสายแบบว่าสปอร์ตนะคะ แบบว่าคุมโทนสีดำๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ อันนี้เราก็ให้ฟิล์มเซรามิกนะคะ มืดๆดำๆแบบนี้เลย ตามที่ลูกค้า request มานะคะ ส่วนภายในตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเดินด้ายขาวนะคะเบาะคูแม็กนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวท็อป สี่คูณสี่ เลยนะคะ มีระบบ เอ ดี เอ เอส มี Paddle Shift นะคะ ข้างในนี่ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ลูกค้าเลือกพรม หกดี เป็นสีดำเดินด้ายสีครีมครีมขาวๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กไฟหลังด้วยนะ ปลั๊กไฟหลังค่ะ นี่ ชื่อภายใน นะคะ ไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเปิดไฟฟ้านะคะฝาท้ายเพียงแค่ว่าเราเปิดปุ่มเดียวนะคะ น้องก็จะเปิดให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีแถวที่สามนะคะ แถวที่สามตรงนี้เราสามารถดึงแล้วก็พับเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่พอดีว่าเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นพรม หกดี เนาะ ก็เลยจะมีพรมอะค่ะที่มากับตัวรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ ใส่ไปให้เนาะแต่จริงๆคือเราจะพับเรียบลงไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เอาพรมออกก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดึงขึ้นนะคะ โอเค แถวสามนั่งสบายค่ะ ลูกค้ามารีวิวให้สูงอ่าร้อยเจ็ดสิบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนั่งได้สบาย เพราะว่าเนื่องจากว่าแถวสามของเราเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษสุดๆเลย ที่ทำมาเอาใจสายสปอร์ตนะคะ หล่อกันไหมคะ นี่อันนี้ก็จะพร้อมส่งมอบแล้ว น่ารักมากนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ ISUZU SIAMCITY สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ อยู่ตรงตอม่อสองหกสอง หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง แปด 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 นะคะ หรืออยากจะติดต่อที่อุ๋มอิ๋มโดยตรงเลย เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ